โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมสวัสดี เอ้ยสวัสดีเอเลนหรือว่าอะไรก็ได้นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ชื่อว่าอะไรไม่รู้อยู่ผมลงใต้ ให้ลงใต้คลิปชั่นเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปอ่านดูกันนะครับผม โอเคครับ เมื่อกี้เราเจอพี่แป้งพี่ขวัญไปแล้วนะครับผม แล้วผมก็อ่านเสร็จแล้วด้วย แล้วเพิ่งมาแคสครับ ฮึ่มทำไมเหรอ เอ๊ะนายไม่รู้จักสินะว่าพี่ ว่าขวัญเป็น ไอดอลนักเรียน เรียนใน ขนาดของพวกเราเลยนะ เธอเป็นคนน่ารักและนิสัย ดีมากด้วย อานาโตะอานาโตะคือเรานะครับผม งั้นเหรอ โอเคครับ ใช่ ฉันเชื่อว่านักเรียนส่วนใหญ่ ในห้องต้องอิจฉานายแน่ แน่ๆ หัว หัวเราะ ฮานาโตะ นายก็เป็นหนึ่งในคนที่อาจ อิจฉา ฉันด้วยสินะ ฮะ เอ๊ะ มัน มัน มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เอาเป็นว่า นายโชคดีละกันที่ได้นั่งใกล้ขวัญน่ะ ฉันโชคดีจริงๆสินะ ใช่แล้วเพื่อนขวัญ น่ะจะเก่งด้วยนะ เธอคง ปรึกษานายได้ดีเลยล่ะ เอ่อ ดีสิ ฉันไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ ฉันเก่งอยู่แล้วไม่ต้อง ปรึกษา โอเคครับ เราจะเลือกคำตอบที่สองนะครับ โอเคครับ ฉันอยากให้ขวัญช่วยติวหนังสือให้จัง แต่ก็คงได้แต่คิด ละมั้ง เอาเถอะ ฉันก็รีบไป ซ้อมซ้อมซ้อมกีฬาที่ชมรม เอ่อ เอาไว้เจอกันนะ อืม โชคดี หลังจากนั้นที่ดิว เอ้ย ที่ทิวเดินออกจากห้องแล้ว คุณก็รีบหยิบเอกสารของชมรมแคสเตอร์ออกมาจากกระเป๋า อานาโตะ เฮ้ ฉันเพิ่งจะมาเรียนที่นี่วันแรกด้วยสิ แย่จังฮะ ฮะ คุณบนพานเดินไปตามอาคารเรื่อยๆ ระหว่างทางก็สอบถามนักเรียนเพื่อหาที่ตั้งชมรมนักแคส ไม่นานนักคุณ เอ้ย อะไรอะ ไม่นานนักคุณก็เดินมาจนถึงอาคารฝั่งขวามือของโรงเรียน บริเวณนี้เป็นลานกิจกรรมและมีห้องชมรมปรากฏอยู่มากมาย ในที่สุดคุณก็เดินมาจนถึงประตูชมรมนักแคส ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับผม โอเคครับ นี่ก๊อกก๊อกก๊อกแอดก๊อกก๊อกก๊อกแอด คุณตัดสินใจเข้าประตูจากนั้นแล้วก็เปิดเข้ามาข้างใน ตอนนั้นไม่มีใครในชมรมเลย นอกจากนักเรียนหญิงคนหนึ่ง หญิงสาหญิงสาวสวยปลายหางตามองคุณอย่างสงสัย สีหน้าเรียบนิ่งของเธอยังจะอ่านใจนัก คุณทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนแก้กั้งอยู่หน้าประตูห้อง มีอะไรหรือเปล่าคะ กิ๊บเหรอ กิ๊บ เอาไว้ไต่ โอเคครับ อือฮึเราเราจะเลือกอันที่สองนะคะ เอ้ย อันแรกนะครับผม เอกสาร กิฟเอกสารเหรอ อนาตะ พอดีมีเด็กหญิงคนหนึ่งทำเอกสารตกไว้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นของชมรมนักแคสก็เลยเก็บไว้ให้ คุณยื่นเอกสารให้กับอีกฝ่าย หล่อนค่อยๆจนสายตาอ่านอย่างช้าๆก่อนจะเผยยิ้มออกมา กะแล้วเชียวว่าแป๊กกี้ แปปองแปงกี้แป้งกี้ ต้องทำตกเอาไว้สักแห่งแน่ๆ อันนั้นตรงอืมเออ เป็นเอกสารสำคัญสินะครับ กิฟเป็นรายชื่อของเด็กนัก เด็กนักเรียนปีหนึ่งที่ตั้งใจจะเข้าชมรมในภาคเรียนนี้น่ะค่ะ ขืนทำหายไปก็ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ แก๊ปแก๊ปกี้นี่จริงๆเลย ซุ่มซ่ามตลอด คุณฟังอีกฝ่ายบ่นเบาเบาๆ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไม่เป็นอะไรครับ ไม่เป็นไรครับ เอ๊ะ ผมไปก่อนล่ะ ไม่ ไม่ ไม่รบกวนแล้วครับ โชคดีค่ะ คุณเดินออกจากห้องไป โอเค วันแรกของคุณการเรียนเป็นอย่างราบรื่น คุณ ผมขอสต็อปนะครับผม โอเค เราก็มากันเลยนะครับผม ระหว่างยืนต่อแถวหน้าร้านคุณก็ได้ยินเสียงอันอันเคยคุ้นเรียกเอาไว้ก่อน โอ้โห สองคนมาพร้อม แบ็กกี้ ขวัญ สวัสดีจ้า บังเอิญจะดีจัง ได้มาเจออานาตะแถวแถวนี้ เนี่ย แบ็กกี้ อันนี้แบ็กกี้ อันนี้ขวัญนะครับผม อาจจะคุ้นเคยกันแล้ว เอ๊ะ อ้าว แบ็กกี้ เด็กผู้ชายคนนั้นนี่นา ฮึม พี่สาวรู้จักอานาตะด้วยเหรอคะ ก็ไม่เชิงหรอก ฉันเคยเจอเขาวันแรกที่เปิดเรียนน่ะ นี่คือพี่สาวของเธอเหรอขวัญ ใช่แล้วจ้ะ พี่สาวฉันเองล่ะ พี่แป๊กกี้ จุ๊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 แป๊กกี้ เธอเองที่ก็คงเป็นเพื่อนร่วมชั้นของขวัญสินะ โอเคครับ ใช่แล้วล่ะ อ๋อ จะว่าไปนะ วันนั้นเธอทำเอกสารหล่นไว้บนพื้นแผ่นหนึ่งด้วย ฉันเอาไปคืนในห้องชมรมเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ เอกสารแผ่นนั้น เอกสารอะไรเหรอพี่แบ็กกี้ แบงกี้ อะไรไม่รู้ อ่านเองนะครับ นี่ครับ แบ็กกี้อะไรนั่นแหละครับ ข้างบนปอปลาเป็นไม้ตีนะครับผม รายชื่อเด็กนักเรียนปีหนึ่งทั้งหมดในชมรมเราน่ะ วันนั้นพี่ตั้งใจจะเอารายชื่อไปถ่ายเอกสารแต่ก็หาแผ่นนั้นไม่เจอ พี่คงทำหล่นเอาไว้ตอนที่เจอกับเขานี้แหละฮะ ก็ไอ้นี่ไงโอ้ยที่ให้พี่เมย์มาดูอ่ะ คุณเผลอเผยยิ้มนึกขำขัน ทำกับชุมชาเอ้ยซุ่มซ่าม ของหญิงสาว พี่แป๊กกี้สะเพร่าอีกแล้ว ดีนะที่ อานาตะ เก็บรายชื่อนักเรียนเอาไว้ไม่ ไม่อย่างนั้นคงเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ ตะกี้นั่นสินะ เฮ้ ขอบคุณมากนะ เธอเอชื่ออะไรนะ อานาตะใช่ไหม ขอบคุณมากนะ อานาตะ หากไม่ได้นายช่วยเอาไว้ วันนั้น ฉันคงแย่แน่ แน่ๆ ถ้าเกิดอ่าน ผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผม ไม่เป็นไรหรอก ในวันนั้นเธอรีบมากเลยนี่นะ พี่แสดงว่าขวัญก็อยู่ชมรมนักแคสสินะ การเป็น รองรองหัวหน้านี่เหนื่อยสุดๆเลยนะ ช่างเถอะว่าแต่นายพัก อยู่แถวๆนี้เหรอ ใช่แล้วล่ะ หอพักอยู่ ถัดอาคารนี้ไป ไม่ไกลมาก ทุกเช้าฉันจะ ทานอาหารที่นี่แล้วก็เดินไปโรงเรียนน่ะ ดีจังเลยขวัญกับพี่แป๊กกี้ ก็กำลังจะไปโรงเรียนพอดี เรามาทานอาหารเช้าด้วยกันแล้วเดิน ไปโรงเรียนพร้อมกันเถอะนะ ได้สิ ไม่เป็นไร ฉันเดินไปคนเดียวได้ เอาได้สิ ดีกว่านะครับ ดีจัง ขวัญและแป๊กกี้ยินดีครับ โอเคครับ ผมถ้าเกิดผมอ่านแล้ว คุณไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะครับผม ศาสตร์ โอเคครับ อาจารย์ เอาละนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนประวัติศาสตร์กันนะจ๊ะน้องเรียนเอ้ยไม่ใช่ละต้องเอาตามอันนี้ดิ ของจัง นาย รู้ไหมว่าจันดิลินี่ต้องอยู่ที่ไหน โอเคครับ ฟังต่อไปแอบหลับ แอบ ออกไปซะแล้ว กิ้งก่องกิ้งก่อง กิ้งก่องกิ้งก่อง กิ้งก่องกากล่อง กันไหม อ้าวหวัดดีอานาตะเข้ามาสิ นายสนใจจะอยู่ทีมพวกเราหรือเปล่า สนสิ โอเคครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม ผมเหนื่อยละ บ๊ายบาย